สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเจนิพัฒน์ทองดวง รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองสองสามสาม ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาแก้ววงศา รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองสองศูนย์สอง ค่ะ พวกเรานักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่สี่ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ครับพวกเรานะครับได้มีโอกาสเข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในหมวดวิชาภาษาจีน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนเกียรติคุณวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราจะมาสรุปผลการฝึกวิชาชีพ โดยแบ่งเป็นดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาแก้ววงศา ได้รับผิดชอบดูแลในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกค่ะ
ครับผมนายเจนพัฒน์ทองดวงนะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบสอนเสริมในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายตลอดจนเข้าสอนร่วมกับคุณครูพี่เลี้ยงครับ
และในส่วนของการทำงานในระดับชั้นประถมศึกษานะคะ แนวทางการสอนจะเน้นในเรื่องอาพื้นฐานในภาษาจีนก่อนเป็นอันดับแรก และจะค่อยๆเรียนรู้คำศัพท์ตามระดับชั้นไปค่ะ ปัญหาที่มักพบเจออยู่บ่อยๆ ครั้งจะเป็นปัญหาในเรื่องเด็กไม่พร้อมเรียน ยกตัวอย่างเช่น ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียน สมุดหาย ไม่มียางลบ ไม่มีปากกา ไม่มีดินสอค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ มีให้ยืมแต่ต้องมีความรับผิดชอบในการรักษาของส่วนรวม ใช้แล้วต้องคืนค่ะ
ครับสำหรับปัญหาที่พบบ่อยในการปฏิบัติงานนะครับ หลักๆคือเด็กไม่มีพื้นฐานในด้านต่างๆของการเรียนภาษาจีน แม้กระทั่งการอ่านออกเสียงพินอินครับความสนใจในการเรียนภาษาจีนของเด็กนั้นก็มีน้อยมากนะครับ มีเด็กพิเศษเนี่ยค่อนข้างที่จะมากภายในชั้นเรียนของแต่ละห้อง ความรับผิดชอบในการรักษาใบงานหรือชีตเรียน รวมทั้งการส่งงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ น้อย เด็กมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและควบคุมยากครับ รวมถึงพฤติกรรมการหนีเรียน การขาดลามาสายเนี่ยค่อนข้างที่จะพบได้บ่อยมากครับ สำหรับแนวทางในการแก้ไขของผมนะครับ ผมเนี่ยจะพยายามถามซ้ำๆว่าเข้าใจหรือเปล่า เขียนทันหรือเปล่าครับผม มีการหาบทเรียนหรือคำศัพท์เนี่ยที่น่าสนใจนะครับมาสอน เพื่อ กระตุ้นให้เด็กเนี่ย มีความ อยากรู้ครับ อยากรู้อยากเรียนสำหรับเด็กที่เป็นเด็กพิเศษนะครับเนี่ยเราต้องพยายามใจเย็นในการสอนมากๆครับ ในส่วนของใบงานจะพยายามให้เด็กเนี่ยทำในคาบเรียนและก็เก็บภายในท้ายคาบครับ และส่วนของพฤติกรรมนะครับ บางครั้งเนี่ยเราควรที่จะ มองข้ามทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยิน แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะมีการกล่าวตักเตือนกันบ้างเล็กน้อยครับ
ค่ะสำหรับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ คือผลสรุปการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของพวกเราทั้งสองค่ะ ขอบคุณค่ะ